สายป่าน เอากำเมืองหรือกำไทย
เอาแบบ เมืองๆ ก็ได้ครับ
รู้สึกจะใดตี้ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอ
รู้สึกแบบว่าสนุกสนานเหมือนกันครับ ผมสร้างหื้อทุกคนมีความสุข ถ้าทุกคนจะเข้ามาหัวเราะผม ผมก็ยอมรับว่า วันนี้ผมสร้างให้ทุกคนมีความสุข ไม่ให้ทุกคนอย่าเครียดอย่างนี้นะครับ ทุกคน ในวันนี้ผมก็จะมาอู้ก๋านสร้างวิดีโอนะครับ เดี๋ยวอู้กำเมืองเนาะ ต่อไปผมมาอู้คำว่าคนไทยละ ต่อไปนี้ผมจะอู้กับคนเมืองว่า ทุกคนที่ติดตามผมในวันนี้ ที่ผ่านมา กับคลิปผมเนี่ย ก็มีเหมือนเดิมนะครับ คลิปผมนี่ก็มีเหมือนเดิม ต่อไปนี้ก็ขอให้ทุกคนช่วยผมติดตามผมด้วย ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ จันผา studio นะครับ จันผา studio อันนี้คือเป็นห้องถ่ายทำนะครับ ให้ทุกคนก็ติดตามผมได้นะครับ ในวันนี้นะครับ
คลิปของสายป่านนี่เป็น
คลิปประเภทของผมนี่ผมย้ายแล้วครับ คลิปผมนี่ เมื่อก่อนนี้ผมไม่ได้ย้าย แต่ว่าตอนนี้ผมย้ายคลิปผมแล้วไปจันผา studio แล้วครับ
และคลิปสายป่านเป็นคลิปประเภทหยังพ่อง
คลิปผมนี่เป็นประเภทคือคำว่า การทำกับข้าว การร้องเพลง การจีบสาว การหื้อทุกคนมีความสุขนะครับ ถ้าทุกคนสนใจดูผมได้ ก็กดคำว่าเยี่ยมได้เลยนะครับ ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สายป่าน Channel เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เอาต่อ ต่ออยู่
ในวันนี้ผมรู้สึกว่ามีความสุขนะครับ ที่เรามาการทำแบบนี้ ทุกคนก็ติดตามผมได้ วันนี้ผมก็มีความสุข ให้ทุกคน ผมจะถามว่าทุกคนเนี่ย การเหนื่อย การทำงานมาเนี่ย การเหนื่อย การทำงานมา การเครียด การเหนื่อยมาเนี่ย การทำงานเนี่ย มาดูผมก็มีความสุขนะครับ ดูผมก็มีความสุข ถ้าเราดูอย่างแล้วเราดู อย่างอื่นต่อไปมันไม่มีความสุขนะ แต่ว่าถ้าดูผมตอนนี้ไปขอให้ทุกคนที่ติดตามผม ให้ดูผม ให้ช่วยผมตลอดไป นะครับ เพราะว่าผมอยากให้ ทุกคนเนี่ย ช่วยผมเยอะๆนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์สายป่าน Channel นะครับ จันผา studio นะครับ
แล้ว คลิปที่ไปช่วยเหลือชุมชนนี้เมื่อไหร่จะได้ออก
แต่ว่าผมมีเวลา เยอะการทำได้อยู่แต่ว่า วันเนี้ย ผมก็เลย มาพูดให้ทุกคน ฟังนะครับ แต่ว่า ถึงวันเนี้ยผมไปช่วยเหลือสังคมนะครับ ทุกคน ผมไปช่วยเหลือสังคมได้ผมถ่ายรูป เรื่องที่ผมไปช่วยมา ผมก็จะเอามาลงคลิป ของผม
อีกหนึ่ง ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะเปิดการท่องเที่ยวเราจะแนะนำท่องเที่ยวจอมทองยังไง
ทุกคนเราจะฝากไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือว่าในวันที่จังหวัดจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นี้ เป็นการท่องเที่ยวนะครับ เป็นการท่องเที่ยวดอยอินทนนท์นี้ คนเราถ้ามา ก็ ผมก็จะ ถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวไปบอกว่าในวันนี้เราจะมาเที่ยวกัน ผมก็จะเป็นแบบว่า เป็นนักเทศนะครับ เป็นนักเทศก็คือคำว่า เป็นนักเทศก็คือคำว่าดูแล นักท่องเที่ยวนะครับ ผมก็จะ ก็คือว่าเราจะไปเที่ยวกัน เราก็จะบอกว่า อันนี้คือเป็นน้ำตกแม่กลาง อันนี้การท่องเที่ยวน้ำตกวังควาย น้ำตกพิพิธภัณฑ์ ดอยอินทนนท์ อันนี้การท่องเที่ยว การ กาดมง แล้วก็ข้างในก็เป็นการที่พักของผู้อาศัยที่จะมาเที่ยว โครงการหลวง กินข้าวโครงการหลวง ตลาดมงแล้วก็ขุนกลาง อย่างเงี้ยนะครับทุกคน อันนี้เป็นการท่องเที่ยวในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้าใครก็จะมาก็ ลองดูนะครับ ขอบคุณมากครับ
อ่ะ
ทุกคนครับ ผมขออีกหนึ่งคลิปนะครับ คือว่าถ้าทุกคนจะมาในจอมทองก็มาติดตามผมได้นะครับ ในวันนี้ที่ผมมาทำวันนี้ก็ ให้ทุกคน ดูผมนะครับ ถ้ายังไงนะคนเรา การพูดกันอะไร ผมไป ผมก็ขอโทษอภัยกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน มีความสุขตั้งใจมาเที่ยว ขับรถให้ปลอดภัย ก็ผมจะฝากคลิปผมไว้เพียงแค่นี้นะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอเค